ไก๊ด์ผีบางกอก ตอน แหม่มชวนขึ้นห้อง โดยตะท่าอิฐ ผมเป็นมัคคุเทศก์ครับ อาชีพนำฝรั่งเที่ยว สังกัดบริษัทไหนนะหรือ เปล่าเลยครับ ไม่มีบริษัท หรือถ้าจะมีก็เห็นจะต้องเขียนว่า Do it myself service คือบริการด้วยตัวเอง มัคคุเทศก์อย่างผมอย่าดูถูกว่าไม่มีความรู้นะครับ ขนาดเบาๆผมก็จบม.8 แผนกอักษรศาสตร์เมื่อปีพ.ศ. 2497 ด้วยเปอร์เซ็นต์ 77 ทีเดียวนะครับ เบาอยู่หรือ เราจะอยู่กันตามโรงแรม สนามบิน วัด และที่สำคัญสำคัญในพระนคร เช่นวัดโพธิ์ วัดพระแก้ว หรือวัดเบญ ผมผ่านมาหมดแล้วครับ ตั้งแต่ไกด์ประจำวัด ไกด์ประจำวัง ผมหากินอยู่ดอนเมือง ตามโรงแรมสัวๆแถวหัวลำโพงไปจนถึงโรงแรมชั้นหนึ่งขนาดรามาหรือโรงแรมสยามนั่นก็ยังเคยนะครับ ผมเข้าประจำหน้าที่มัคคุเทศก์อิสระประจำวัดโพธิ์หรือวัดพระเชตุพนในปีนั้น โดยการนำไปของรุ่นพี่คนหนึ่ง ซึ่งเป็นนักศึกษาคณะนิติศาสตร์ปีสุดท้าย ของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ขณะนี้ท่านเป็นผู้พิพากษาในภาคอีสาน พวกเราเป็นนักศึกษากันเสียเกือบ 80% ครับ ในจำนวนทั้งหมด 14 คน มีอยู่ 3 คนเท่านั้นที่เป็นไกด์ผีจริงๆ คือหากินโดยปักหลักเป็นล่ำเป็นสัน ส่วนพวกผมมักจะมากันในวันหยุด หรือไม่ก็ตอนเช้าไปเรียนมหาวิทยาลัยก่อน พอตอนสายๆก็ไม่ไปเรียนกันเลย พวกผมลูกคนจนกันทั้งนั้นครับ งานนี้เราทำเพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเอง แต่ที่บางคนอายุยังไม่ถึง 15 ปีด้วยซ้ำไป เรียนอยู่แค่ชั้นมัธยม วันเสาร์อาทิตย์มายืนตากแดดคอยพาฝรั่งเข้าชมวัด เช้าวันนั้นผมไปถึงวัดโพธิ์ราวๆ 8 นาฬิกา เพราะการไปเช้าเนี่ยเป็นการปลอดโปร่งใจอย่างหนึ่ง ก็เหมือนคุณมาทำงานตามออฟฟิศนั่นแหละครับ วันไหนมาสาย เบียดรถเมล์มาเหงื่อตก มาถึงที่ทำงานแล้วก็ไม่สบายใจเป็นเรื่องธรรมดา ผมมาแต่เช้าก็เพราะต้องการความปลอดโปร่งใจ อาหารมื้อเช้าก็ข้าวราดสตูที่ท่าเตียน กินจนอิ่มแปร่ล้นกระเพาะแค่6 สลึงเท่านั้นเอง ผมเดินเข้าไปในวัดก้มลงกราบดวงวิญญาณของเสื้อวัด ยกมือลูบศีรษะ3จบ แล้วเดินมาคุยกับผู้หมู่ที่ป้อมตำรวจปากทางเข้าวัด พอทักทายกับเพื่อนฝูงบางคนและตำรวจบางท่านตรงนั้นได้ไม่นานเท่าไหร่ แท็กซี่คันหนึ่งก็เลี้ยวแยกมาจากถนนใหญ่ตรงเข้าถนนเล็กมา เพื่อนฝูงก็ร้องบอกให้ผมจับ จับเป็นสแลงของไกด์ผีอย่างพวกเรา หมายถึงเข้าไปเจรจาขอรับเป็นไกด์ให้กับฝรั่งนักทัศนาจรที่เข้ามาชมวัด ที่เพื่อนๆบอกให้ผมจับก่อนเพราะเห็นเป็นผู้หญิงมารถแท็กซี่เก่าๆ พวกนี้คิดว่าคงได้รับค่าบริการไม่เท่าไหร่ กระบวนดูฐานะฝรั่งนักทัศนาจรกันแล้วล่ะก็ ไกด์ผีนี่แหละครับ ตาแหลมนัก ถ้ามารถแท็กซี่ป้ายดำคันใหญ่ๆแบบรถเบนซ์รถอเมริกันติดเครื่องปรับอากาศและข้อแย่งกันจับทีเดียว เพราะพวกนี้เปหนักที่ละ100 200ก็เคยได้กันบ่อยๆ เรารู้ว่าเป็นฝรั่งได้แต่ไกลเพราะรถจะค่อยๆแล่นช้าๆเตรียมเข้ามาจอดริมฟุตบาทด้านซ้าย ถ้ารถอื่นที่ไม่ได้นำนักทัศนาจรแล่นเข้ามามันจะแล่นมาด้วยความเร็วผ่านออกไปหลังทะลุไปกรมการรักษาดินแดง พอแท็กซี่จอดสนิทก็ปราดเข้าไปเปิดประตูด้านหลังโค้งกายน้อยๆยิ้มอย่างเก๋ที่สุดเท่าจะทำได้ ไกด์ผีทุกคนต้องยิ้มเก่งครับ แม้ว่าตอนนั้นเรากำลังจะปวดท้องหรือเพิ่งจะทะเลาะกับใครมาหยกๆก็ตาม อรุณสวัสดิ์ครับ วัดแห่งพระนอนที่ใหญ่ที่สุดขอต้อนรับท่าน นั่นเป็นคำกล่าวต้อนรับของผมที่กล่าวออกมาเป็นภาษาอังกฤษชนิดแปลออกมาคำต่อคำทีเดียว สวัสดี เสียงแหลมๆดังตอบออกมาแล้วร่างอันสูงเพรียวของสตรีฝรั่งนางหนึ่งก็ก้าวออกมาจากรถ หล่อนเป็นสาวฝรั่งที่สดสวยไม่น้อยตาสีฟ้ากลมโตขนตางอนช้อนอกอวบเต่งตึงอายุอานามก็เห็นจะตกราว20กว่าๆผมสีฟางข้าวคลอเคลียอยู่ข้างพวงแก้มอันเต็มอิ่ม ผมเป็นมัคคุเทศก์แห่งวัดนี้ ยินดีจะนำท่านเข้าชมภายในวัดอันเก่าแก่อย่างละเอียดละออที่สุดคุณจะให้ผมได้รับใช้ไหมครับ ตกลง หล่อนตอบสั้นๆเท่านี้ผมก็ได้ลูกค้าคนแรกในวันนี้คนขับแท็กซี่หันมาบอกกับผมว่า ดึงๆมาหน่อยนะคุณเหมาชั่วโมงผมมานะเสร็จแล้วพามาส่งที่รถนี่นะ คำว่าดึงคือแสลงอีกคำหนึ่งที่เราใช้เมื่อต้องการจะให้ไกด์พาฝรั่งเที่ยวนานๆเพื่อแท็กซี่จะได้ค่าชั่วโมงมากๆเราถ้อยทีถ้อยอาศัยกันครับระหว่างไกด์กับแท็กซี่แต่ก็มีบางทีผิดใจกันขนาดจะวางมวยกันละทีเดียว ไว้หนหน้ามีโอกาสผมจะเล่าให้ฟังนะครับ สรรพนามที่ใช้เรียกฝรั่งเราจะใช้คำว่ามันกันทั้งนั้นเพราะคิดเอาว่ายังไงเสียฝรั่งก็ไม่มีทางรู้ ผมพาแหม่มสาวเดินเข้าไปในลานวัด จุดแรกก็คือตัวพระอุโบสถและพระพุทธรูปบูชานับร้อยเรียงรายอยู่รอบๆแต่ก่อนจะเข้าไปในบริเวณด้านใน แหม่มเกิดชอบใจรูปปั้นฤาษีดัดตนที่ตั้งไว้ตรงหน้าประตูจึงหยุดกึกปลดเอากล้องถ่ายรูปออกมา รอเดี๋ยวเธอขอถ่ายรูปหน่อยนี่ตัวอะไร ฤาษีดัดตน แต่ละท่านั้นแสดงถึงการรักษาตัวเองให้พ้นจากการปวดเมื่อย หลังจากนั่งบำเพ็ญพจน์มาเป็นเวลานานๆเป็นต้นตำรับวิชาหมอนวดในปัจจุบันล่ะ ผมโอ หล่อนหันมามองทางผม เธอนวดอย่างนี้ได้ไหม แล้วกันผมนึกในใจถามอะไรอย่างนี้รีบระล่ำลักตอบไปทันทีว่า ได้ครับผมนวดเยี่ยม เคยเรียนมาหรือ ครับคนไทยทุกคนนวดเป็นทั้งนั้นแหละ ถ้าอย่างนั้นเลิกจากเที่ยววัดแล้วกลับไปที่โรงแรมนวดให้ฉัน บ้า สวรรค์โอ้พระเยซูเจ้า พระโมฮัมหมัดผู้ทรงเดชและพระพุทธองค์ของผม นี่ท่านคงพร้อมใจกันประทานพรอันใหญ่หลวงมาให้ผมพร้อมกันทั้งสามพระองค์เป็นแน่ ด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งขอรับ ผมรับคำซ่อนความลิงโลดเอาไว้ในอก เอาละพาฉันเดินชมต่อไป เธอหน้าตาดีมาก ฉันชอบผู้ชายหล่อๆและแข็งแรงอย่างเธอ หล่อนกล่าวพางยกมือขึ้นจับไหล่อันกำยำของผมบีบเบาๆ ผมชื่อตะครับ ผมแนะนำตัวเอง ฉันชื่อเทเลเซีย เรียกฉันว่าเทเรซี่ก็ได้ ฉันมาจากประเทศแคนาดา เธอชอบไหมแคนาดา โอ้ wonderful country ผมแซงอุทาน ดินแดนแห่งตำรวจม้าบรรลือโลกและใบเมเปิลแสนสวย ผมฝันเหลือเกินที่จะได้ไปเยือนสักครั้ง หล่อนหัวเราะเสียงใส แต่ติดใจกระด้างไปสักนิด ชี้มือไปหน้าบันของพระอุโบสถที่มีรูปพระนารายณ์ทรงครุฑขนาดเขื่องประดับไว้อย่างงดงาม นั่นตัวอะไร ครุฑสัตว์ในนิยายปรำปราของไทย หรือที่อินโดนีเซียเรียกว่าการูด้าใช้เป็นบริษัทการบินของเขาอยู่ในปัจจุบันนี่ยังไงล่ะ มนุษย์สี่มือที่คุณเห็นอยู่นั่น ไม่ใช่คนธรรมดา แต่เป็นเทพเจ้าชื่อพระนารายณ์ เราพากันเดินไปรอบๆระเบียงอุโบสถ ที่นั่นมีเด็กมาลอกลายจากผนังระเบียงด้านนอก แล้วนำไปขายฝรั่งอีกที เป็นภาพก๊อปปี้ด้วยกระดาษสา ส่วนมากเป็นภาพรามเกียรติ์ ภาพพุทธประวัติ รูปยักษ์ รูปลิง ภาษาที่พวกผมใช้เรียกภาพชนิดนี้ก็คือ rubbing ก็คงจะมาจากภาษาอังกฤษคำว่า rubbing นั่นแหละ ขายแผ่นหนึ่งๆก็ตกราว2ดอลลาร์ถึง6ดอลลาร์อเมริกัน นับว่าเป็นรายได้ที่ไม่เลวสำหรับพวกไกด์อย่างผมรูปหนึ่งจะขอแบ่งได้ในราคาแค่10 บาทเท่านั้น พอดีพอร้ายถูกใจกันขึ้นมา พ่อค้ารูปลอกเหล่านี้ก็แถมให้ฟรีๆก็ยังเคย ขอกระซิบหน่อยนะครับ ถ้าพวกผมขยันขยอให้ฝรั่งซื้อภาพพวกนี้ได้แล้วล่ะก็ผมยังได้ค่าคอมมิชชั่นอีกร้อยละ10 บาท เป็นไงล่ะครับรายได้ที่ไม่แน่นอนของพวกผมนึกๆก็น่าสงสารฝรั่ง รูปอย่างเนี้ยเขาต้องซื้อถึง80ถึง100 บาท ในขณะที่คนไทยเราซื้อก็ได้แค่10 บาท แต่นึกไปอีกที1ดอลลาร์ก็เท่ากับ20 บาท ช่างมันไป ออกจากวัดผมก็พาแหม่มมาขึ้นแท็กซี่คันเดิมที่รออยู่ โซเฟอร์ซึ่งนั่งคอยอยู่ในศาลาขายเครื่องดื่มในวัดก็เดินมาหาเราทันที เขายิ้มกับผมแล้วส่งแสลงระหว่างไกด์ผีกับแท็กซี่ออกมาว่า เคกให้แสบเลยนะคุณ นั่งนี่เงินหนา แบงค์ร้อยเป็นฟ่อนเจียว มันเหมารถผมมาชั่วโมงละตั้ง100 ผมยิ้มตอบความหวังดีของเขาเรื่องเงินกับผมดูเป็นสิ่งเดียวที่มันทำลายลักษณะพระเอกของผมไปอย่างน่าเสียดาย เพราะผมจะเรียกเอาจำนวนที่สูงสุดอยู่เสมอ ผมรู้ว่าใครๆก็เกลียดคนประเภทเห็นแก่ได้อย่างผม แต่ผมไม่อยากโกหกสันดานอะไรที่ไม่ดีก็ว่ากันตรงๆดีกว่า ในตัวมนุษย์ธรรมดาอย่างเราท่านๆเนี้ยน้อยคนนักครับที่จะดีพร้อมเพราะตอนผมมาเป็นไกด์ใหม่ๆผมโดนฝรั่งนี่แหละครับเล่นงานผมแสบไปเลยผมจะเป็นบทเรียนตราบจนวันตายแต่ขึ้นชื่อฝรั่งแล้วก็ขอโทษทีผมจำต้องใช้มาตรการเหี้ยมโหดบ้างเป็นบางครั้งบางคราว พอเปิดประตูให้หล่อนปั๊บผมก็ก้าวเข้าไปนั่งอยู่ในรถข้างๆแท็กซี่ทำหน้าเหรอผมเลยบอกว่า เขาให้ผมตามไปโรงแรมด้วยพี่ชาย บ้าโชคดีสะบัดเลย เขาอุทานพลางมองผมอย่างชื่นชม เพื่อนฝูงแถวป้อมยามตำรวจโบกมือให้ แต่ละคนคิดว่าผมคงจะติดรถไปบรรยายสรรพคุณวัดพระแก้วหรือวัดเบญตามที่เคยปฏิบัติกันมา รถวิ่งจีมาส่งเราที่โรงแรมเฟเดอรัล พอจ่ายเงินเสร็จสรรพแหม่มเทเรซี่ก็ก้าวฉับๆขึ้นบันไดไปในทันทีพร้อมกับพยักหน้าเรียกให้ผมตามขึ้นไป เสือป่าวัยรุ่นอย่างผมก็ใจเต้นเป็นตีกลอง รีบเดินตามหล่อนไปต้อยต้อย reception สาวมองหน้าผมและก็ยิ้มน้อยๆผมแซงเมินสายตาไปทางอื่นขณะเดินผ่านหล่อน มือคลำกระเป๋าตรวจดูกามปัจจัยที่บรรดาไกด์ผีทั้งหลายต้องติดตัวกันอยู่เสมอว่ายังอยู่หรือเปล่า คุณผู้ชายคงจะรู้จักเสื้อกันฝนกันดีนะครับ ร้อยร้อยทีเดียวครับที่ไกด์ผีวัยกำดัดอย่างพวกผมจะต้องมีเสื้อกันฝนติดตัวกันตลอดเวลาเมื่อติดต่อทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับแม่มทั้งสาวและแก่ผู้เดินทางอ้างว้างมาจากแผ่นดินไกล เพราะถึงเวลาเข้าพวกเรามักจะทำหน้าที่เครื่องเล่นยามเหงาของสาวแก่แม่ม่ายผิวเผือกเหล่านี้โดยไม่นึกไม่ฝันอยู่เสมอ ถ้าถึงคราวเข้าพระเข้านาง แม่มร้อนโลกีนางไหนจับได้ว่าไกด์พยายามจะชกมวยโดยไม่สวมนวมแล้วล่ะก็โดนตะเพิดหน้าซีดวิ่งออกมาจากห้องไม่ทันแทบทุกราย อันนี้เป็นตำรับที่ไม่มีใครสอนนะครับประสบการณ์มันสอนพวกเราเอง ผมก้าวฉับพ้นประตูห้องเข้าไปประตูห้องปรับอากาศก็หับสนิท แม่เทเลซี่โผล่เข้ามาหาผมทันที ผมก็ใช่ย่อยเพราะตั้งใจมาดิบดีแล้ว เรากอดกันกลมล้มลงไปบนที่นอนหล่อนพเยอปากเข้าประกบจูบกับผมอย่างแสนเสน่หา กลิ่น Chanel Number 5 หอมตลบอบอวนสวรรค์เอ๋ยเจ้าช่างอยู่ใกล้แค่มือขวาแท้ๆหนอ ผมเลื่อนจมูกมาซบที่ซอกคอมือซ้ายค่อยๆปลดซิปข้างหลังของหล่อนออกอย่างเบาๆเจ้าหล่อนพาเหยอตัวให้ผมรูดออกมาได้ตามสบาย อูแม่เจ้ายกทรงสีดำเข้มตัดกับผิวสีชมพูงามราวภาพวาดชั้นยอดของโกย่า เลือดหนุ่มฉีดแรงไปทางไหล่ขวา ดึงมันออกมาเต็มแรง ใจเต้น พอมองเห็นภาพที่ปรากฏแก่สายตาได้ถนัด ผมก็เผ่นลงจากเตียงแทบไม่ทัน ถลาคว้ารองเท้าที่ถอดวางไว้ปลายเตียง เปิดประตูห้องวิ่งพรวดพราดออกมา กลับมาก่อน darling กลับมาก่อน ผมยัดเท้าลงในเกือกแล้ววิ่งโครมครามลงมาชั้นล่าง วิ่งพล่านกรัดกระดุมเสื้อให้เรียบร้อย reception สาวเมื่อกี้ที่เคาน์เตอร์หันมามองหน้าผม ผมเหลียวไปมองข้างหลังเมื่อไม่เห็นแม่เทเรซี่ตามมาก็ค่อยโล่งใจ เดินไปกระซิบถาม reception สาวผู้นั้นว่า คุณ ไอ้ฝรั่งตัวที่ผมเดินไปกับมันเมื่อกี้มันเป็นกระเทยเหรอ หล่อนยิ้มอย่างสะใจผม ใช่ บ่อยที่นี่โดนมาก่อนคุณแล้วตั้งสองสามคน